โปรตีนหนึ่งซองร้อยยี่สิบแคล เอาอะไรมาตุ่มจ้าสาว เอาอะไรมาตุ่ม ถ้าเทียบกับอาหารที่เรากินในแต่ละมื้อแล้วเนี่ยบอกเลยค่ะว่าไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ร้อย แคลนะคะ แล้วก็พูดถึงประโยชน์เนี่ยบอกเลยว่าหนึ่งซองเนี่ยได้โปรตีนหนักๆแล้ว สามสิบ กรัม ไหนจะเรื่องของแคลเซียมอีก หนึ่งพัน มิลลิกรัม และไหนจะกรดอะมิโนไฟโตนิวเทรียน โอ้โห ครบ และถ้าคุณกินอาหารหนึ่งมื้อเนี่ยถามว่าคุณได้ครบแบบนี้ไหม ไม่ค่ะ เพราะฉะนั้นโปรตีนหนึ่งซองของ wellmed นะคะ ให้พลังงาน ร้อยยี่สิบ แคลค่ะทุกคน ได้โปรตีนถึง สามสิบ กรัมด้วยที่สำคัญรสชาติอร่อยมาก นี่คือมื้อเช้าของรุ้งทุกๆวันนะคะ รุ้งจะผสมกับวิตามินผิวนะ แต่ถ้าใครจะกินเพียวๆเนี่ยก็ได้ค่ะ รสชาติเขาจะเหมือนกับแลคตาซอยเลย อร่อยมากนะคะ ที่สำคัญ no sugar ค่ะ น้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ Plant-based โปรตีนเป็นโปรตีนพืชนะคะ ใครสนใจ add ลิงก์มาได้เลย